สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ สำคัญเลยคนที่จะพูดเรื่องนี้ได้มีท่านเดียวนั้นคือท่านจันทร์ว่ายศทางขุนนางม้าอะไรเนี่ยยกเลิกแล้วทำไมดีนมัสการครับ
พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนอาตมาขอถามท่านกลับก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ
เมื่อมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องท่านเจ้าคุณ ตั้งแต่ชั้นต่างๆชั้นสามัญเรื่อยไปตั้งแต่ยังเป็นพระมหา มี
พระครูด้วยพระสมาสามัญราชเทพธรรมพรหมเห็นข่าวว่าจะมีสมเด็จด้วยโอ้กูเป็นลม
พระครู นั่นแหละ มีปัญหาอนิจจาสีกากอฟเนี่ย ท่านบรรณวิทย์เห็นเรื่องนี้เป็นประการใดขอฟังความเห็นท่านก่อน
เอาส่วนตัวผมเลยนะครับผมก็เสียใจตัวผมมากว่ากูเนี่ยเรียนหนังสือก็เก่งมามุ่งมาเป็นทหารบอกเอาไม่เป็นหมอแล้วว่ามันชีวิตมันลำบากไปไหนไม่ได้ก็มาเป็นทหารก็บอกโอ้โหตัวนี้กันตันถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จเป็นผู้พ่ายแพ้ก็โอเค แต่พอมีข่าวเรื่องพระอย่างนั้นอย่างนี้ผมเอ๊ะกูคิดผิดนะถ้ากูไปบวชนะตั้งแต่วันที่กูอายุครบ20เนี่ย มึงอย่างน้อยต้องชั้นธรรมแล้วหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นสมเด็จแล้วล่ะถ้ากูบวชเนี่ยนะเพราะว่าสมเด็จบางองค์อายุน้อยกูอีกแหมทำไมกูไม่บวชวะพอพักเดียวกันนั้นน่ะโอ้สีกาก็มาบอกกูคิดถูกแล้วอย่าไปบวชเลยมึงเอ้ยบวชแล้ววันนี้ชิบหายแน่โอ้เจอสีกาก็เข้าไปนี่ไม่ไหวแล้วอะ
ติ้งต่างว่าท่านเป็น พระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง
ครับ
จะเรียกว่าเจ้าคุณบันหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
พอมีสีกากอฟทักเฟซมาเนี่ยท่านจะทำอย่างไร
อ๋อผมจะส่งกะโหลกไขว้โจรสลัดไปให้เลยบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกูธงโจรสลัดเพราะกูพร้อมลบแล้วต้องลบกับไอ้นี่เลยโจรสลัดเลยไม่ไหวอ่ะ
ในฐานะที่ท่านก็รู้จักผู้หญิงมาเยอะเนี่ย
ครับ
ท่านอ่านสีกากอฟว่าผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างไร
ผมอ่านว่า โหลยถ้วย
ลอยถ้อย
เฮงซวย
เฮงซวย
18มงกุฎ
นั่น
ผมไม่ได้มาคนเดียวมึงมาเป็นขบวนการแล้วพระจะสู้ได้ไง พระจะสู้ได้ไงยอแต่พระเลยกูยังสู้ไม่ได้เลยมึงมาเป็นขบวนการเนี่ยไม่ได้มีคนคนเดียว
แสดงว่า อ๋อในความคิดของท่านบรรณวิทย์นี่สีกากอฟไม่ได้อาศัยมารยาหญิงเท่านั้น
โอ้ยเนี่ยผู้ลองเต่าอ่ะเขาบอกอ่ะแบ่งงานกันทำเลยมาถึงจะติดคุกนี่ไม่ให้ประกันไอ้นี่เองคอยถ่ายรูปนะไอ้นี่ไม่งั้นมันจะถ่ายได้ยังไงล่ะครับท่านอย่างนี้อย่างนั้นนะมาอย่างนี้นะโอ้ยแล้วมันใช้ระบบ ลูกศิษย์ ดึกดื่นลูกศิษย์แม่งเปิดหมดไอ้บ้าเอ้ย
โอ้เนาะ ท่านสังเกตไหมว่าบ้านที่สีกากอฟเช่าเนี่ยหรูมากเลยเดือนละ 50,000 บาท
ครับ
แล้วก็พาพระไป ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยพระก็เห็นโอ้โหหรูหรา
อืม
luxury เหลือเกิน
อืม
แล้วก็เงินที่ซีกากอฟเอาไปเปย์พระบางรูปเนี่ยเดือนละ100,000
อืม
บาท
เออ
อ๋ออันนี้ทำเป็นขบวนการเลยเนาะ
ขบวนการเลยครับที่ผู้การเต่าเขาลอง
หมายถึงทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือเหยื่อที่เอาเบ็ดเกี่ยวอ่ะ
ใช่แต่ว่า
แล้วก็
สร้างหลักฐานโดยรวมอย่างเงี้ยถือว่าปิดประตูตีแมวพระเลยเอาอย่างผมยังพอจะสู้ได้ว่าไม่เห็นอะไรผิดปกติผ่านมาเยอะไอ้พระท่านไม่เคยผ่านนะท่านจะรู้ได้ยังไงอะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งอยู่แถววังน้อยอ่ะ
วัดม่วงเหรอ
วัดชูจิตอ่ะ
อ๋อ อ๋อชูจิตท่าน พลเอกชลินชูจิตตารมณ์เขาบริจาคที่นะครับ
อ้าวเหรอ
เขาเป็นเจ้าของ ตลาดศรีย่าน
อ๋อเหรอ
ชูจิตตารมณ์เนี่ยชื่อวัดชื่อนามสกุลเขาอะ
อ๋อจนเอาไปสร้างเป็นวัดชูจิตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาสร้างให้เองเลยเขาสร้างวัดด้วย
ท่านเห็นภาพไหม
ครับ
อดีตเจ้าอาวาสเนี่ยคุยกับสีกากอฟอยู่ในห้องเนี่ย
ครับ
แล้วในที่สุดเกิดการโต้เถียงกันเหมือนเป็นผัวเมียกำลังโต้เถียงกันเนี่ยในที่สุดใช้ไฟฉายตีหัวตัวเองปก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 
ครับ ครับ ครับ
สะใจไหมสะใจไหม
อ่า
สะใจไหม
อืม
แล้วเอามือลูบหัวมาดูเลือด
อืม
ตัวเองเหมือนกับว่าจะมีเลือดหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ่าอ่า
เพราะมันเป็นอะไรที่แล้วคนที่ถ่ายเนี่ยก็ถ่ายจนเห็นรายละเอียด
อืม
เห็นภาพเห็นสีกากอฟเธอบอกว่าลูกของเธอเป็นคนถ่าย
มันเป็นขบวนการมันมาเป็นขบวนการเลย
ยังคิดเลยทีเดียวว่าทำไมลูกถ่ายได้ขนาดนั้น
เออลูกเนี่ยเราไม่รู้จะแน่ใจป่ะแต่ว่าที่ผู้การเต่าเขาบอกเนี่ยเป็นขบวนการเลย วาง
เป็น18มงกุฎ
ใช่แบ่งงานกันทำ
เป็นต้มตุ๋นอาตมายังคิดเลยทีเดียวว่ามารยาหญิงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทำไมล่อ
เออ อืม
เสือมาติดจัน
อืม
ได้ขนาดนั้น
อืม
จริงๆผู้หญิงคนหนึ่งไม่น่าจะขนาดนั้น
อืม
ถ้าไม่มีการวางแผน
ใช่ครับ
ไม่มีการเขียนบท
ใช่ครับ
ท่านได้มีโอกาสฟังคลิปเนี่ยปรากฏว่าคำพูดคำจาคำโต้ตอบสนทนาของสีกากอฟ
อืม
กับทิดแหล่
อืม
ซึ่งเป็นผู้ช่วยวัดโสธรเนี่ย
อืม
โอ้โหการคุยกันในขณะที่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกำลังนอนคุยกันเนี่ย ผู้หญิงก็กระเซ้าเว้าวอน
อืม
มีลักษณะต่อว่าต่อขาน พี่ไปไหนมาตอนดึกเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเสียงเนี่ยชัดเจนมากเลยนะ
อืม อืมครับ
เสียงเนี่ยชัดเจนมากคลิปต่างๆนานาเนี่ยชัดเจนมาก มันทำไมจึงเป็นขนาดนั้น อาตมาได้ยินท่านบรรณวิทย์บอกว่า ลำพังตัวเธอเองเนี่ยค่อนข้างหลอยถ้อย
อืม
แต่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่ามีการเขียนบทหรือมีการทำเป็นกระบวนการ
ถูกต้องครับไอ้บรรดาที่ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันแอบอัดคลิปอะไรเนี่ยมันใช้ในศาลไม่ได้นะครับเพราะมันผิดกฎหมายสมัยบิ๊กบังเขาออกมาแล้วว่าการแอบฟังอะไรผิดกฎหมายออกมาไม่ศาลไม่รับแต่
คือจริงๆแต่ มันมีผลทางสังคม
ไลน์ได้ มีผลว่าแต่ไลน์ได้
นั่น
มันตายด้วยไลน์นี่เป็นพยานหลักฐานได้ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
จริงๆที่สึกกันแต่ละรูปเนี่ยแต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยขออนุญาตพูดแบบนี้เลยดีกว่านะ
อืม
อาตมาไม่อยากจะเรียกว่าคน
ตายด้วยเส้นเงิน
<laughs> ตายด้วยเส้นเงินเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคือ
เพราะมันเป็นหลักฐานชัดเลย
หลักฐานการโอนเงิน
ถูกต้อง ไอ
อ๋อ
ในไลน์เนี่ยก็ได้แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับของสงฆ์ผิดวินัยสงฆ์
เป็นเรื่องของวินัย
ก็ได้แค่สึกเฉยๆแล้วทำอะไรไม่ได้ที่สื่อบอกโอ๊ยทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้นี่ยกให้ผู้การเต่าเขาเก่งเขาไปเอาเส้นเงินเลยได้เส้นเงินปั๊บเนี่ยมือถือที่ท่านบอกอย่าใช้นะเพราะมือถือเนี่ยมันบอกไปหมดเลยอ้าวอ้าวโอนเงินจำนวนอ้าวจำนวนนี้มาจากไหน
นั่น
มันมีเงินนิดเดียวที่มาจากวัดน่ะมันแค่หลัก 6-7 หมื่นเท่านั้นเองเป็นเงินวัดเข้ามาเรียบร้อยเลย
นั่น
ไม่ต้องออกเลยมึงเอาเงินวัดก็คือเงินหลวงอ่ะแต่ว่าเงินหลวงพ่อไม่ใช่เงินหลวงอ่ะเงินหลวงพ่อเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้านไม่โดนเงินวัดแค่ไม่กี่หมื่น
ถามจริงๆเถอะท่านบรรณวิทย์ท่านเองก็มียศเป็นถึงพลเอก
ครับ
ทหารเรือ ใครๆเขาก็ปรารถนาที่จะมียศเป็นถึงขนาดพลเอกกันทั้งนั้นแหละเพราะเป็นยศสูงสุด
ครับ ครับ
พระเวลามียศเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นคนมียศเนี่ย ท่านรู้สึกอย่างไรกับพระมียศ
ถ้าถามผมนะครับ ผมบอกว่า ไม่ควรจะมีแหละครับเพราะว่าผมเป็นนักเรียนอินเดียผมอยู่ที่นั่นมามันเป็นความเสมอภาพของ ศาสนาพุทธที่อินเดียนี่มีลัทธิอย่างนั้นแบ่งแยกกันภาษาแบ่งแยกกันนั่นไม่ได้จนพระพุทธเจ้าต้องตั้งภาษาบาลีขึ้นมาใหม่แล้วไม่มียศ อันเนี้ยไม่มียศคือหมายความว่าไม่มีแบบขุนหลวงพระพญาอะไรสมัยก่อนเขาจะมีนะครับมันไม่ควรจะมีตัวนี้พอมีตัวนี้มันก็เลยเกิดความแตกต่างก็ทำให้เกิดการวิ่งเต้นท่านจันทร์เกิดอยากจะเป็นเจ้าคุณขึ้นมาบ้างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ซื้อแม่งเลยนี่มันง่ายมากเนี่ยแล้วก็เส้นเงินเนี่ยผู้การเต่าบอกเจอจมเลยไม่อยากทำอ่ะ
พูดถึงท่านจันเนี่ย มีท่านจันที่วัดป่าชัยรังสีไง คนวิ่งเต้น เงินเข้ามากๆสุดท้ายต้องสึกมาเป็นพระเอกลิเกจนกระทั่งปัจจุบันนี้
หลวงตาจัน
หลวงตาจันนั่นแหละ
อ๋อ
คนหลายคนไปเข้าใจว่าท่านจันองค์เนี้ยคือหลวงตาจันองค์นั้นไง
ไม่ใช่ฮะหลวงตาจันองค์นั้นชอบกับผมมากนะแต่
เป็น
ชอบกันมาก
ได้ยินว่าไปเล่นลิเกด้วย
ตอนนี้โอ้โหรวยมีตังค์เยอะโอ้มีเล่นของปลอมด้วยแต่
ใช่
สนิทกับผมเพราะว่าผม คว้าจีวรลากมาจากธรรมาสน์เพื่อจะต่อยอะ
นั่นใช่ไหม
กลางวัดเลยบรรณวิทย์นี่แหละ
โอ้ประมาณนั้นเชียว
ก็โหย ผู้บัญชาการสูงสุดในขณะนั้นพี่กรดวัฒนชัยใช้ผมเป็นเลขาบอกเฮ้ยมึงไป พบกับท่านจันทร์ท่านมีสมณะเป็นอะไรผมก็จำไม่ได้แล้ว
ใช่
เอามาแล้วมานัดให้มาที่บก.สุดหน่อยคนก็อยากฟัง แต่ไปเช้าหน่อยนะถึงสักตี 4ก็ดีโอ้โหผมก็ไปแม่งวัดก็ตั้งไกลตี 4แต่งเครื่องแบบนายพลเลยลูกน้องไปเต็มเลยโอ้แม่ง 2 ทุ่มแล้วกูยังไม่ได้พบเลย
โอ้
เข้าไปก็เท่อยู่นะครับผมเอ้ยยังสุดท้ายผมลากแม่งลงมาบอกเฮ้ยกูไม่คอยเลยนะแม่งเฮ้ยมึงยังไงกูวะขึ้นบึงกูเลยก็ตกใจมากเลยบอกโอเคโอเคโอเคจากนั้นมาเป็นเพื่อนกันเลย
<laughs> เออใช่ไหม
แล้วได้คนประสานงานดีเยี่ยมอะคือไอ้เงียบลูกชิ้นปลาเขาลูกศิษย์เลยมาเคลียร์โอ้
อ๋อ
ท่านทำไมไม่บอกผมมาบอกผมผมเคลียร์ได้เนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงพูดว่ายศช้างขุนนางม้าเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระ
เลยรู้ดี
อาตมาจึงขออนุโมทนาสาธุกับข่าวดีที่ว่าในหลวงทรงถอน การสถาปนา สมณศักดิ์พระสงฆ์81 รูป ในปีนี้ ขอให้เป็นปีแรกและเป็นปีต่อๆไป เพื่อพระสงฆ์ทั้งหลายจะได้ไม่ต้องติดอยู่ในยศช้างขุนนางม้าด้วยประการฉะนี้แหละ
พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ